เคยมีความรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ ว่าชีวิตเรามันเหมือนมีอะไรมาติดติดขัดขัดๆตลอดเวลา เหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นมาขวางทางอยู่ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเทพผู้ที่ผู้คนมากมายเชื่อว่าท่านจะมาช่วยปัดเป่าอุปสรรคเหล่านั้น และเปิดเส้นทางชีวิตให้เราครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันติดขัดจัง การงานที่พยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่ก้าวหน้าไปไหนสักที หรือความรู้สึกโดยรวมที่ว่าชีวิตมันไม่ค่อยจะราบรื่นเลย ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่หลายคนกำลังเจออยู่ และก็กำลังมองหาทางออกกันอยู่ และพอต้องเจอกับความไม่แน่นอนต่างๆ นานาเนี่ยนะครับ ผู้คนจำนวนมากในสังคมไทย ก็หันกลับมาหาที่พึ่งทางใจกัน และหนึ่งในองค์เทพที่กลายเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างสูงมากๆในยุคนี้เลยก็คือ องค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองค่ะ เอ แล้วทำไมจู่ๆองค์ท้าวเวสสุวรรณถึงกลายมาเป็นกระแสความศรัทธาที่มาแรงแซงทุกโค้งในยุคนี้ได้ล่ะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปพร้อมๆ กันเลยในส่วนแรกนี้ครับ คือปรากฏการณ์นี้มันมีที่มาที่ไปหลายอย่างประกอบกันนะครับ อย่างแรกเลยคือช่วงโควิดที่ผ่านมานี่แหละครับ พอสถานการณ์มันไม่แน่นอน คนเราก็ต้องการที่พึ่งทางใจกันใช่ไหมครับ ประกอบกับความเชื่อเรื่องปีขานหรือปีเสือที่เขาว่ากันว่าแรง เลยต้องหาเทพที่บารมีแรงๆมาช่วยคุ้มครอง แล้วก็แน่นอนครับ พลังของโซเชียลมีเดียที่ทำให้เรื่องราวของท่านกระจายไปเร็วมาก บวกกับวัฒนธรรมสายมูที่กำลังมาแรงสุดๆทำให้การเช่าบูชาวัตถุมงคลต่างๆ เนี่ยมันง่ายและเข้าถึงได้มากกว่าเดิมเยอะเลย ทีนี้เรามาดูกันที่แก่นแท้แห่งพลังของท่านกันดีกว่าครับ เพราะว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านไม่ได้มีแค่บทบาทเดียวนะครับ แต่มีถึงสองรูปลักษณ์ที่สำคัญมากๆ ซึ่งสะท้อนอำนาจบารมีของท่านได้อย่างชัดเจนเลย คือท่านมีสองด้านที่แตกต่างแต่ก็ทรงพลังมากๆครับ ในด้านหนึ่งคือภาคยักษ์ ท่านคือจอมทัพแห่งภูตผีปีศาจเลยนะครับ เป็นผู้พิทักษ์ ปกป้องคุ้มครองเราจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ จนได้เป็นสัญลักษณ์ของสำนักงานอัยการสูงสุด ในฐานะผู้ค้ำจุนความยุติธรรม แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งก็คือภาคเทพ หรือที่เรารู้จักกันในนามท้าวกุเวร ท่านคือเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งเลยครับ คอยประทานโชคลาภทรัพย์สมบัติให้กับคนที่ทำความดี เอ๊ะ แล้วสองบทบาทที่ดูจะต่างกันสุดขั้วนี้ มารวมอยู่ในองค์เดียวกันได้อย่างไง คำตอบก็คือสิ่งที่เรียกว่า สังฆศิลป์ครับ หรือการหลอมรวมความเชื่อนั่นเอง คือบทบาทของท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เป็นการผสมผสานความเชื่อจากทั้งฝั่งพุทธ ที่ท่านเป็นผู้พิทักษ์ธรรม กับฝั่งฮินดู ที่ท่านเป็นเทพแห่งโภคทรัพย์ มันเลยทำให้ท่านมีพลังทั้งในด้าน การป้องกัน แล้วก็การประทานพรอยู่ในองค์เดียวกันเลยครับ และเพื่อให้เราเข้าใจถึงที่มาของพลังบารมีของท่านได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูที่ตำนานต้นกำเนิดของท่านกันเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรากฐานของอำนาจบารมีทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เรื่องราวของท่านนี่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากเลยนะครับ คือตำนานเล่าว่าในอดีตชาติเนี่ยท่านเคยเป็นพราหมณ์ที่ทำธุรกิจค้าอ้อยจนร่ำรวยมหาศาล แต่แทนที่ท่านจะเก็บทรัพย์สมบัติไว้กับตัวเอง ท่านกลับนำกำไรทั้งหมดไปบริจาคให้คนยากจนครับทำแบบนี้ต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานนับพันปีเลยทีเดียว ด้วยผลบุญอันยิ่งใหญ่นี่แหละครับทำให้พระพรหมกับพระอิศวรประทานพรให้ท่านเป็นอมตะ แล้วก็ให้เป็นเจ้าแห่งทรัพย์สมบัติทั้งปวงบนโลกใบนี้เลย เอาละครับ พอเรารู้ที่มาที่ไปอันน่าทึ่งของท่านแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราอยากจะเชื่อมต่อ อยากจะขอพรจากท่านบ้างล่ะ จะต้องทำยังไง มาดูกันที่ขั้นตอนการบูชากันเลยครับ จริงๆ แล้ววิธีการบูชานั้นเรียบง่ายไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ เริ่มจากการเตรียมของไหว้อย่างดอกกุหลาบแดงเก้าดอก ธูปเก้าดอก จากนั้นก็ทำจิตใจของเราให้สงบ ตั้งสมาธิ ระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ แล้วก็เริ่มสวดคาถาบูชาท่านครับ ซึ่งส่วนใหญ่นิยมสวดกันเก้าจบ เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดนั่นเอง และนี่ก็คือบทสวดคาถาฉบับย่อที่นิยมใช้กันแพร่หลายนะครับ แต่ต้องบอกว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย ไม่ใช่แค่การท่องจำบทสวด แต่คือการสวดด้วยจิตที่ตั้งมั่น มีสมาธิ และมีศรัทธาอย่างแท้จริงครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ มีประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ต้องเข้าใจกันก่อน นั่นก็คือ การประทานพรของท่านเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันผูกอยู่กับหลักศีลธรรมของผู้ที่ไปขอพรด้วย พูดให้ง่ายก็คือ พรที่ได้รับมาเนี่ยมันไม่ใช่การซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกับสัญญาทางจริยธรรม หรือสัญญาใจที่ผู้บูชาจะต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้ตัวเองคู่ควรกับพรนั้นๆครับ และสัญญาณนั้นมีอะไรบ้าง หลักๆ เลยก็คือ ผู้บูชาจะต้องรักษาศีลห้าให้ได้ ไม่ไปประกอบอาชีพที่ทุจริตเบียดเบียนคนอื่น ไม่ทำอะไรที่เป็นการทำลายศาสนา และที่สำคัญมากๆเลย คือต้องไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวหรือโลภมาก ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของท่าน ก็จะเห็นว่ามันสอดคล้องกับคุณธรรมของท่านในอดีตชาติ ที่เป็นผู้ให้ทานอยู่เสมอเลยครับ จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาถึงตรงนี้นะครับ ก็น่าจะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นแล้วว่า บทบาทที่แท้จริงขององค์ท้าวเวสสุวรรณสำหรับผู้ที่มีความศรัทธานั้นคืออะไรกันแน่ คือบทบาทของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่การดลบันดาลพรให้สมหวังแบบเสกขึ้นมานะครับ แต่หัวใจสำคัญของท่านคือการเป็นผู้ขจัดอุปสรรค และเปิดเส้นทางให้โล่ง เพื่อให้ความมุ่งมั่น ความพยายาม และความดีที่คนคนหนึ่งทำมันสามารถส่งผลนำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปลองคิดกันดูนะคะว่า ถ้าหากเส้นทางชีวิตข้างหน้าของเราถูกเปิดให้โล่งแล้วจริง ๆ ไม่มีอุปสรรคใด ๆ มาขวางกั้นอีกต่อไป เส้นทางที่เราอยากจะก้าวเดินไปจริงๆน่ะ มันคือเส้นทางไหนกันแน่ครับ